สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผม โอ้หายหน้าหายตาไปกะ เห็นเห็นหายหายนะพี่น้องช่วงนี้ <laughs> ผมทำรถครับว่าได้ไปใช้เฮ็ดข้าวได้บักรูปล้อนี่ครับอยากกับรูปล้อนี่กำลังเลี้ยวครับคันนี้ ครับก็วันนี้ผมมีอ่ารถสวยๆมานำเสนอนะครับ เอฟ ซี อีกหนึ่งคันนะครับเนาะ <coughs> ใครที่กำลังมองหารถเกี่ยวข้าว DC เจ็ดสิบ จี นะครับคันนี้เป็นปีหกหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับใครที่กำลังมองหาไว้ไปลงเกี่ยวข้าวนาปังนะครับนี่ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับรถบ้านนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงคันนี้ผมบอกเลยว่าผมเปิดขายที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้หลังคามันแตกครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไปซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าผมไปซื้อแล้ววันนั้นหมดครับหมดเลยยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเนาะมาดูในส่วนของตัวรถบ้างครับทางอุ้มสวยๆนะครับขาวๆนวลๆนะครับบุบะกันเลยทีเดียว มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับแต่ท่อนด้านหน้าสวยกิ๊บเลยนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับ นี่ นะครับ ทางทางอุ้มทางอุ้มไม่มีผุนะครับสวยๆนะครับ นี่เลยสวยๆเลยนะครับมา มาดูในส่วนของด้านในนะครับนี่โครงสร้างด้านในสวยๆนะครับ ฐานตู้สวยๆนะครับ หูตะแกรงโยกไม่แตกนะครับ เครื่องเทพๆนะครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับคันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะเลยนะครับเกียร์ดีไม่เห่าไม่หอนนะครับโอ้ยจืนพี่น้องคอยกำลังล้างแล้ววังได้ไหน ครับดูยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงลงช่วงล่าง สวยๆนะครับแท็กดีสองข้างนะครับเป็นแท็กศูนย์ด้วยนะครับ ฝาเข็นนะครับ กระดูกงูเรือๆครับ ใช้ยาวๆนะครับ นี่ก็เปิดฉีดล้างให้แล้วนะครับ เทอร์บงเทอร์โบไม่มีรั่วนะครับ อุ้ยพี่น้องจื้นจื้นคักเลยนะครับจื้นคักเลยบู๊จื้น ครับ <coughs> เบาะสวยๆนะครับ เบาะมีขาดมุมนี้นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย หน้ากากหน้ากากสะอาดดีนะครับ ล้างให้ยังเงานะครับล้างสองวันนะครับเมื่อวานผมก็ทั้งวันนะครับ วันนี้ก็อีกนะครับ ดูดวงดูดาวสวยนะครับไม่แตกไม่เชื่อมนะครับ ดาวสวยไม่แตกไม่เชื่อมนะครับเนี่ยเห็นปะล่ะ ล้างออกให้ แบบ สองวันเต็มอ่ะทุกคน รถมือเดียวป้ายแดงนะครับปากเดิมยังไม่เคยปูเลยนะครับนี่ เดิมๆเลยเกียวเดิมนะครับ ปากเดิมเกียวเดิมคอเดิมนะครับไม่เคยทำคอสปริงนะครับ ดูด้านข้างสวยๆนะครับ ปากไม่มีผุนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับแท็กฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับนี่ เลย ครับ สีฟงสีเฟรมดีนะครับเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ เกียร์สวยๆนะครับไม่เคยแกะแล้วก็ไม่เห่าไม่หอนด้วยนะครับสังเกตดูได้นะครับ หัวน็อต สีน็อตยังคมๆอยู่นะครับ นะครับดูประกงประเก็นอะไรยังเดิมอยู่นะครับ ไม่เห่าไม่หอนนะครับเกียร์ตัวนี้บอกเลยว่าเกียร์เทพมากนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มสุดจัดนะครับ เรา โอ้ย มันอยู่ลึกพี่น้องมันจกเข้าไปล้างยากข้างในแต่ว่ารับประกันไม่เสาตู้เสาคอไม่มีแตกนะครับ สวยๆนะครับมัน แจ๋วเลยนะครับ มาร์กเมิร์กอะไรอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นแบบลูกปืนให้แล้วนะครับใช้ยาวๆนะครับมันดีกว่าเป็นแบบบูทนะทุกคน ดีกว่าเป็นแบบแบบบูทนะครับเพราะว่าแบบบูทมันมันสึกไวนะครับเป็นแบบบูทสึกไวแบบนี้ใช้ไปเถอะนะครับ คอทางเข้านะครับ เอ่อเคยเปลี่ยนมาแล้วแต่เป็นของศูนย์นะครับเบิกศูนย์มาใส่นะครับ เบิกศูนย์มาใส่นะครับแท้ศูนย์นะครับตะแกรงเป็นตะแกรงกลมนะครับ ยกฝาให้สองนิ้วนะครับ นี่ด้านใน ประมาณนี้นะครับ ล่างได้ซ้ำล่างแล้วพี่น้องเอ้ย หมุนจะว่ามือแตกเบิดมือบาดเบิด <laughs> ครับฝาตู้เอ้ยฝาตู้นวดฝั่งนี้ก็ ดูครับ ก็มีขีดข่วนบ้างนะครับ อันนี้คือ มันเป็น มันขีดถึงเนื้อสีเอ้ยกินถึงเนื้อเหล็กนะครับมันก็เลยเป็นเศษสนิมนะครับล้างไม่ออกนะครับส่วนไหนที่เป็น อ่าคราบดำคราบอะไรล้างออกหมดนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับนี่ สีแตกนิดเดียวนะครับแต่ไม่บุบนะครับดูสันนะครับดูเหลี่ยมนะครับ ตรงเป๊ะนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ หาใช้ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้บอกเลยว่าหาใช้ไม่ผิดหวัง นะครับ ราวตู้นวดใหม่ด้วยนะครับ เห็นไหม ราวตู้นวดเบิกมาใส่ใหม่นะครับเบิกใส่ใหม่ ถังมันสวยๆครับ ราวตู้นวดเบิกมาใส่ใหม่นะครับนี่ไม่ใช่เดิมติดรถนะเบิกศูนย์มาใส่ใหม่เลยครับ ช่วงช่วงล่างดีนะครับ ขับดีครับคันนี้ บอกเลยว่าขับดีนะครับนิ่มนะครับ ขับดีๆนิ่มๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ท่อส่งพุ่งข้าวดีปกติใช้งานปกติเลยนะครับรถใช้งานปกติเลย ก็ให้ดูตรงไหนอีก นะครับ ดูครับ สีน็อตโรงเรียนไม่เคยแกะนะครับ สุดจัดเลย แท็กดีทั้งสองข้างนะครับ แท็กศูนย์ทั้งสองข้างด้วยนะครับ เอ่อฝาด้านข้างตัวนี้นะครับ ฝาใต้ถังตู้นวดผมเบิกเบิกเบิกมาให้ใหม่นะครับ เบิกใส่ใหม่ให้นะครับ เพราะอันเก่ามาแตกนะครับ ชุดพวกนี้มีครบนะครับ ชุดปิด ข้างปากมีครบนะครับ นี่เลย สวยๆครับคันนี้ สวยกริบเลยนะครับ สวยกริบเลย นี่ครับถังอุ้มถังอุ้มสวยหมดเลย นะครับตัวนี้ ถังอุ้มไม่แตกไม่ผุนะครับ ไม่มีผุ นะครับ นี่ เป็นไร เป็นไรจะวะ หาไปลงใช้งานนาปังนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ สวยๆนะครับ หาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับเนาะ มันก็ นี่นะครับ ดูเอานะครับ ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ นี่บอกมีตรงนี้หน่อยครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โหแนวของกับของเนาะ แบตยังดีนะครับนี่ แบตยังดีๆอยู่เลยนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มไม่เคยแกะนะครับ บอกเลยคันนี้ เครื่องเกียร์ปั๊มเทพๆนะครับ หาใช้ไม่ผิดหวังนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ซื้อมาจากเจ้าของรถนะครับ รับเอกสารจากเจ้าของรถโดยตรงนะครับ นี่เลย สวยๆแบบนี้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะก็ถ้าพี่มีเงินหนึ่งล้านนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปที่ศูนย์คูโบต้านะครับ แต่ถ้าพี่มีแค่สี่แสนห้าให้ยกหูมาหาผมนะครับนี่ บอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน สวยๆนะครับนี่ เลี่ยมๆนะจุดฝาจุดอะไรผมก็ มีเอามีสายเข้าซะแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บนึงครับ เอาพอดีมีลูกค้าโทรมาถามคันนี้แหละนะครับ ก็พอดีผมโพสต์รูปไปใน Facebook นะครับ ก็ ลูกค้าสนใจโทรมาถามนะครับ ก็เดี๋ยว ส่งรูปอะไรเพิ่มเติมให้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะพาดูตรงไหน นะครับ มันก็มีแค่นี้แหละรถอ่ะ นี่ บึงเครื่องเกียร์ ดูนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เนาะก็โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกัน เนาะ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ